갑자기 내게 나타나준 너
ละครซิมเรื่อง
난 아무 말 도 할 수가 없 었지.
รักวุ่นๆของคุณหนูฝึกหัด
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고
ตอนที่เก้า ฉันที่กำลังตกใจไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงคุ้นหูดังขึ้น แกจะทำอะไร ฉันหันไปตามเสียงนั้นก็รู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูก เมื่อปากฉันถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ฉันเลยได้โอกาสตะโกนขอความช่วยเหลือ จองฮุนช่วยฉันด้วย รู้จักกันด้วยเหรอ เฮ้อแต่ก็โทษนะ ฉันไม่ปล่อยเหยื่อของฉันให้แกง่ายๆหรอกเว้ย ไอ้ยองเจตะโกนเสียงกึกก้อง แล้วฉันก็เพิ่งสังเกตได้ว่าที่ที่ฉันยืนอยู่มันเป็นซอยเปลี่ยวๆ และผู้คนที่อยู่แถวนี้ก็ดูไม่น่าไว้ใจเลยสักคน เฮ้อ แกเข้ามาในถิ่นของคนอื่น แล้วกล้าพูดแบบนี้เหรอวะ ไอ้ลูกหมา ฉันได้ยินจองฮุนพูดก่อนที่ยองเจจะสบถด่าแล้วผลักฉันลงไปที่พื้น จองฮุนทั้งเตะทั้งต่อย อัดก๊อปปี้ไอ้ชายโฉดลงไปนอนแน่นิ่งดมกลิ่นเท้าอย่างหมดสภาพ โอ้โห ฉันเพิ่งได้ประจักษ์กับสายตาว่าจองฮุนสู้เก่งแค่ไหนก็วันนี้ เป็นไงบ้าง เออ ขอบใจนะ เธอไปทำยังไงเข้าถึงถูกผู้ชายลากมาแบบนี้ เรื่องมันยาว เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้นายฟังได้ไหม ตอนนี้ฉันอยากกลับบ้าน จองฮุนมองมาที่ฉันด้วยแววตาสงสาร ก่อนที่เขาจะจูงมือฉันให้ออกมาจากซอยน่ากลัวน่ากลัวนั้น ไม่สนใจใยดีกับสภาพเละเทะของยองเจที่นอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น เขาจะตายไหม มันไม่ตายหรอก นี่มันทำกับเธอขนาดนี้ เธอยังเป็นห่วงมันอีกเหรอ ฉันไม่หักนิ้วมันก็ดีเท่าไหร่แล้ว ยังไงก็ขอบคุณนายมากนะ ถ้าฉันไม่ได้นายช่วย ฉันต้องแย่แน่ๆเลย มันก็แค่บังเอิญลากเธอเข้ามาในถิ่นของฉัน ถ้ามันไม่บังเอิญขนาดนั้นนะ ฉันน่ะ ฉันน่ะเอาเลือดมันมาล้างเท้าเธอเลย ถ้าเธอต้องการ แล้วทีหลังห้ามให้ตัวเองไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นอีกเด็ดขาดเข้าใจไหม เออเข้าใจแล้ว แล้วนี้นายจะปล่อยมือได้ยัง มือฉันเริ่มเป็นตะคริวแล้วอะ เออ ขอโทษที จองหุนรีบปล่อยมือฉัน คุณหนู ฉันหันไปตามเสียงเรียกก็เจอเข้ากับเลขายอน เลขายอน เกิดอะไรขึ้นคะ คุณคิมบอกว่าเลยเวลาที่คุณหนูบอกให้มารับนานแล้ว ก็ไม่เห็นคุณหนูมาสักที แล้วเพื่อนคุณหนูก็มาบอกว่าคุณหนูหายตัวไปอีก พวกเราเป็นห่วงแทบแย่ เป็นยังไงบ้างคะ ฉันไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ ฉันเหลียวหลังกลับไปมองก็ไม่เห็นเงาของจองฮุนแล้ว และฉันก็เลือกที่จะปิดปากเงียบเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ เพราะจะทำให้เรื่องมันเป็นข่าวใหญ่โตไปซะเปล่าๆท่านประธานเป็นห่วงคุณหนูมาก คุณหนูปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะ จีอึน คิยอน จีอึน ฉันขอโทษนะ ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว ฉันรู้ว่ายองเจมันพาเธอไป ฉันมันโง่เองที่ไม่ได้เอะใจเลย ฉันขอโทษ ฉันอะเลิกกับชานมินแล้วด้วย ฉันขอโทษอีกครั้งนะจีอึน กียอนร้องไห้โฮออกมา ฉันก็เลยได้แต่เอื้อมมือไปแตะหลังของยายนั่นเบาๆ ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย มีคนไปช่วยฉันไว้ได้ทัน สบายใจได้ ฉันบอกขึ้นเบาๆ ฉันก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วว่ายายกียอนจะรู้เห็นเป็นใจกับพวกนั้น เพราะยายนั่นก็แค่อยากไปเดทตามประสาวัยรุ่นที่อยากมีแฟน ขอบใจนะจีอึน กียอนยังร้องไห้โฮ ตอนนั้นเองฉันก็รู้สึกเหมือนตัวของฉันลอยเข้าไปกระทบกับอกของใครสักคน จินซอง ฉันรู้สึกได้ว่าหัวใจของจินซองเต้นแรงมาก ไม่ได้มีแค่หัวใจของจินซองเท่านั้นหรอกนะ หัวใจของฉันจู่ๆก็เต้นแรงมากเหมือนกัน นี่ฉันเป็นอะไรไปนะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เออ นนายมาที่นี่ได้ยังไง แล้วปปล่อยฉันก่อนได้ไหม เหมือนจินซองจะรู้ตัวถึงได้รีบผละออกมา ท่ามกลางสีหน้าอมยิ้มของเลขายอนและกียอนที่ยืนอยู่แถวนั้น คุณหนูคะ พอคุณจินซองรู้เรื่องก็รีบตามหาคุณหนูจนทั่วเลยค่ะ เลขายอนบอกฉัน ส่วนจินซองก็กระแอมเบาๆ ให้เลขายอนหยุดพูด เหมือนว่าเขาจะหน้าแดงอยู่หน่อยๆด้วยแฮะ จีอึน นี่เธอกับรุ่นพี่จินซอง เป็นแฟนกันเหรอเนี่ย จะบ้าเหรอกิยอน ฉันตั้งใจจะปฏิเสธก็ถูกจินซองจูงมือไปที่รถ ฉันยังไม่ได้ลาเพื่อนเลย
คุณย่าเป็นห่วงมาก รีบไปเถอะ
ได้ยินแบบนั้นฉันก็พยักหน้า รีบกลับบ้าน ลืมเรื่องที่จินซองดึงฉันเข้าไปกอดซะสนิทเลย
แล้วทำไมต้องให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายขนาดนั้นด้วย
ก็ใครจะไปรู้ว่ายายกิยอนจะพาฉันไปเดท แถมไอ้คู่เดทมันก็คิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายฉันอีก
อะไรนะ ทั้งๆที่มันก็รู้ว่าเธอเป็นใคร จะดูถูกคนตระกูลเคเคกรุ๊ปไปหน่อยไหม ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ย ไม่ต้องแล้วแหละ แค่ที่จองฮุนซ้อมไอ้คนนั้น มันก็น่าจะหยอดข้าวต้มไปเป็นเดือนแล้ว
จองฮุนงั้นเหรอ
อืม จองฮุนมาช่วยฉันไว้ จู่ๆจินซองก็เงียบไป ไม่พูดอะไรกับฉันอีก จนฉันงง
เธอดูสนิทกับจองฮุนมากเลยนะ
ก็เขาก็ตลกดีอ่ะ
ตลก ไม่อยากรู้ว่าจองฮุนมันเป็นคนตลก
ก็ทำไมนายต้องโมโหขนาดนั้นด้วย ตั้งแต่งานเลี้ยงคราวก่อน ฉันสังเกตว่าพวกนายไม่ถูกกันเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปพบคุณย่าเถอะ
ฉันทำหน้าสงสัย แต่ก็ยอมตามจินซองเดินไปขึ้นรถ เพราะกลัวว่าคุณย่าจะเป็นห่วง
갑 자 기 내게 나 타 나 준 너
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่เก้า ขนมจีนเกือบไม่รอดแล้ว
난 아무 말 도 할 수가 없 었지.
ดีนะที่จองฮุนมาช่วยไว้ได้ทัน ว่าแต่จินซองนายเหมือนเริ่มหึงแล้วนะ
첫 눈 에 반한 다는 이 야 기 가
อะไรยังไงต้องไม่พลาดชมตอนหน้านะคะ
널 보는 순 간 이해가 됐 어.
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SimStory ด้วยนะคะ
매번 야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 야
ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ
불 러 널 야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 
กดเลย
내 맘을 고 백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.